สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วง Asean Insights กับดรสุกิต เอื้อมหเจริญกลับมาอีกครั้งนะครับ ต่อจากคราวที่แล้วครับ เราคุยในกลุ่มประเทศอิสลามไป สาม ประเทศครับ ก็คืออินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็บรูไน วันนี้เรามาต่อกันในกลุ่มอีก สี่ ประเทศนะครับ ก็คือ ซี แอล เอ็ม วี คือชายแดนของประเทศไทยทั้งหมดครับ เรามาเริ่มต้นหาจุดอ่อนจุดแข็งของประเทศนั้นๆกัน และเราจะทำธุรกิจกับเขาอย่างไรครับ ประเทศแรกก็คือกลุ่มประเทศเวียดนามครับ เขามีประชากรถึง เก้าสิบ ล้านคน แต่ปัญหาคือครับ เขามีค่าจ้างแรงงานค่อนข้างต่ำที่สุดครับ ตรงนี้แหละมันทำให้การวางระบบธุรกิจ หรือเศรษฐกิจของเขาเนี่ยต้องมีการปรับปรุงกัน แต่ข้อดีคือเขามีชายฝั่งทะเลยาวถึง สามพันสองร้อย กิโลเมตร นั่นคือประมงแน่นอนครับ เขาจะต้องมีธุรกิจที่พัฒนาทางด้านสินค้าประมงค่อนข้างเยอะ แล้วก็สินค้าไทยบางชนิดนะครับ มีการสั่งวัตถุดิบจากประเทศเวียดนามด้วย จุดอ่อนครับ เขายังไม่ได้พัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐานค่อนข้างสูงเลยนะครับ เรายังพบว่าที่ดินของเขาและการเช่าที่ดินของเขาเนี่ยมี ราคาค่อนข้างสูงครับ ฉะนั้นถ้าเราจะติดต่อกับเขาก็คือเจาะเรื่องของความต้องการทางด้านเศรษฐกิจที่เขาต้องการดึงการพัฒนาเข้าไปสู่ประเทศเขา อย่างมีในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมบางกลุ่มครับ ให้ลงทุนฟรี เจ็ด ปีไม่ต้องเสียภาษีอะไรเลย นี่น่ากลัวครับ ประเทศถัดมาคือประเทศกัมพูชาครับ ช่วงนี้คงได้ทราบข่าวชื่อกัมพูชาค่อนข้างดังนะครับ ในเรื่องของสิทธิของบางสิทธิบนพื้นที่บางจุด ผมคงจะไม่กล่าวตรงนี้นะครับ แต่เรามาดูว่าเขามีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านธรรมชาติสูงมาก ป่าไม้ น้ำ แร่ต่างๆ เยอะมากเลย ค่าจ้างแรงงานเขาต่ำที่สุดครับ ก็คือแค่ หนึ่งจุดหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อวันเท่านั้นเอง ไม่กี่สิบบาทนะฮะ แต่ว่าจุดอ่อนที่เราพบในตัวเขาคือขาดสาธารณูปโภคอย่างรุนแรงครับ ประเทศกลุ่มเนี่ยต้องการการพัฒนาสูงสุด ฉะนั้นถ้าเราลดการขัดแย้งระหว่างสองประเทศนี้ได้นะครับ เราคงขยายการค้าไปสู่เขาค่อนข้างดี โดยเฉพาะทางด้านชายแดนเนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้วครับ เราค้าขายได้ดีทีเดียวนะครับ ประเทศที่สามคือประเทศลาวครับ วันนี้คงไม่พูดเรื่องบ้านพี่เมืองน้องแล้วครับ เพราะว่าเขาพัฒนาศักยภาพก็ได้ เนื่องจากว่าเขามีทรัพยากรธรรมชาติเยอะเหมือนกัน เหมือนเรา แล้วก็ค่าจ้างแรงงานก็แค่ สอง ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นเองต่อวันก็คือประมาณ สามถึงสี่สิบ บาทไม่เกิน เขาต้องการสาธารณูปโภคมาพัฒนาประเทศนะครับ แล้วก็สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือการคมนาคมครับ เขาค่อนข้างติดขัดแม้กระทั่งทะเล เขาไม่มีเส้นทางออกสู่ทะเลครับ ฉะนั้นถ้าเราจะคุยกับเขา เราคงเข้าไปพัฒนาทางด้านสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ กลุ่มโครงสร้างพื้นฐาน ไฟฟ้า น้ำ หรือแม้กระทั่งเหมืองแร่ต่างๆ ประเทศลาวก็สนใจตรงนี้นะครับ ส่วนประเทศสุดท้ายคือประเทศพม่าครับ เป็นประเทศที่เรียกว่าเปิดใหม่ทีเดียว ประเทศพม่าเนี่ยมีประชากรที่ทะลักเข้ามาสู่ประเทศไทยเยอะมากเลย เป็นล้านกว่าคนครับ ฉะนั้นถ้าเรามองว่าจุดแข็งของพม่าคืออะไร เขามีทรัพยากรธรรมชาติสูงมาก อย่างที่ทราบครับ ไฟฟ้า ก๊าซธรรมชาติต่างๆ และเขามีพรมแดนเชื่อมไปสู่อินเดีย แล้วก็จีนด้วย หยกก็เยอะครับ หยกที่อยู่ในจีนส่วนใหญ่นำเข้าจากที่นี่นะครับ ต้องบอกว่าเขาน่าสนใจ แล้วก็ค่าแรงเขาก็ยังต่ำอยู่ประมาณ สองจุดห้า ก็ไม่เกินประมาณ ห้าหกสิบ บาทนะครับ ในขณะเดียวกันสาธารณูปโภคเขาก็ไม่ดี เหมือนกันหมดครับ แล้วก็การเมืองยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ แต่หลังจากเขาเริ่มจัดเสถียรภาพมากขึ้นก็จะดีขึ้น ฉะนั้นถ้าเราจะคุยกับเขาคมนาคมครับ พยายามทำเรื่องโลจิสติกขนส่งการคมนาคม เพราะว่าเส้นทางอาเซียนไฮเวย์ที่กำลังจะเสร็จในเร็วๆไม่เกินนี้แหละครับ เส้นทางต้องผ่านเข้าสู่พม่าแน่นอน ฉะนั้นใน สี่ ประเทศที่ผมคุยให้ฟังก็คือ C Cambodia L ลาว M เมียนมา แล้วก็ V คือเวียดนาม เป็น สี่ ประเทศที่อยู่รายล้อมของเรา เขาแยกกว่าเราในเรื่องของทรัพยากร เรื่องของสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานเท่านั้นเอง เรื่องคนเขามีศักยภาพสูงมากครับ เขาพร้อมจะพัฒนาคิดถึงประเทศเมื่อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้ว แต่เดี๋ยวนี้เติบโตเร็ว และผมบอกท่านเลยครับ ต้องจับตา สี่ ประเทศนี้ให้ดีครับ เข้ามาแน่ และถ้าช้าเราจะตามหลัง สี่ ประเทศนี้ แล้วเราจะอายเขาล่ะครับทีนี้ครับ พบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ Asean Insights กับดรสุกิต เอื้อมหเจริญครับ
เรียนหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมคงจะได้รับความรู้ที่สนุกสนาน เรียกว่าในสไตล์ของสาระอารมณ์ดีนะคะคุณผู้ชมคะของ Thailand Corridor นั่นเองแหละค่ะ และฉันต้องขอขอบพระคุณผู้ที่สนับสนุนที่น่ารักมากเลยนะคะคือกระทรวงการต่างประเทศนะคะแล้วก็เราก็ได้พักในที่ที่น่าอยู่แล้วก็แปลกตาทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะที่เลอบล็อกแห่งนี้นั่นเองแหละค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะชมรายการแล้วติดต่อหรือว่าแนะนำอะไรเนี่ยนะคะติดต่อเราได้นะคะที่ Thailand Corridors อีเมลดังนี้นะคะ TaiKoonTV แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ